รีดได้เลยนะครับ
อ่ะเข้าไปลูกอ่ะ ป้าเขาอยู่ด้วย
อาจจะแบ่งเข้าไปก็ได้ลูก
เอื้อมมือมัน
ไปข้างใน ไปข้างนอกได้เลย
เห็นไหมเห็นไหม
เราบีบแล้วเราก็คลายมือ
อ่า
คลายก็คือคลายมือออก
บีบเองลูกบีบเอง
แล้วเราก็ล็อกมือ ล็อก บีบคลาย
ออกแล้วเห็นไหม
บีบคลาย
ว้าย ดูดิดู ไม่ต้องกลัวลูก อ่ะพอแล้วเหรอ
ถ้าคนที่คล้ายๆก็มุดลงหมดแล้ว
คุณยายตามเก็บมือ
อุ้ยเดี๋ยวดิด
เป็นขยง
กินข้าว
อืม
ยังไม่ได้
NV ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งมาว่า
ไหนมา ฮัลโหล
NV มาจากอะไร ส่วน
แม่ดูตัวนั้น
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าถ้าผสมโดยตรงก็จะทำให้แม่โคได้รับบาดเจ็บครับ
มันเล่น
คอกลูกโค
จุดที่เราจะป้อนนะครับก็จะเป็นอนุบาลคอกโคฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ตรงนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปป้อนได้นะครับ
เบบี
เพราะว่าจะมีพี่เกษตรกรมาป้อนเองครับ เพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่แล้วถ้าเขาได้รับน้ำนมมากเกิน
อุ้ยอย่าแย่งกัน
ฝั่งโน้น
อย่าแย่งกัน
พอก่อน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 
อนุบาล
เออเอาอีก
ระวังหกลูกเพราะว่าหลอดเขาใหญ่ อันนี้ค่ะ
ต้องเปลี่ยนตัวไหมอ่ะดึงอย่าดึง
ต้องเทลูกเทสูงสูงเออ ย่อยอะย่อยอะย่อย
เขาอิ่มไหมเขาไม่รู้
เฮ้ย
ทำไมระวังหกหมดแล้วลูกหนูไม่ต้องยกขึ้นสูงมากลูก
กินไหม
Go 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 go. เออ go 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 go.
หันหน้าหาแม่ แต่ละแต่ละ
Go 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 go. ใจเย็นใจเย็นอย่าดึงอย่าดึงโอ้ยนมหกเลย
เพราะว่า
โอ้
เขาดูดอากาศเข้าไปแล้ว
อ่ะมีอีกหน่อยให้เขากิน ดึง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  ไม่มีแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วค่ะ รู้สึกรีดนมวัว บอกสิ
ดี ก็ดี
ดี
วิถีคาวบอยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยค่ะ เย้ ทักทายแบบคาวบอยนะคะเย้ค่ะน้องๆจะมี ไข่ก้าวสั้นก้าวยาว ถ้าไปไม่พร้อมกันจะเหยียบกันได้เลย แต่งกายสไตล์คาวบอยนะคะ เป็นอัตลักษณ์ประจำอำเภอมวกเหล็กของเรานะ คนเลี้ยงวัว สัญลักษณ์มีให้เห็นนะคะ ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนรองเท้าบูท พิเศษเด่นมาแต่ไกลต้องใส่หมวกนะคะ ใส่หมวกใบกว้างๆปีกใหญ่ๆเอาไว้บังแดดนะคะ เข้าไม่ยากนะก้มหัวเข้าไป เข้าไปได้แล้วยืนขึ้นค่ะ ลุงคาวบอยเขามีปืนให้น้องถือด้วยเชิญค่ะ เชิญพี่คาวบอยค่ะ เชิญค่ะ คุณนั่นแหละรอแล้ว
เอาตังค์นี่ลูก ครับ
ให้เพื่อนมาสอนขี่ม้าด้วย